พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าอัตนาโจทยัตตานังจงเตือนตนไว้เสมอ เธอจึงโจทตนกล่าวโทษตนไว้เป็นปกติหาความชั่วของตัวอย่าไปหาความชั่วของบุคคลอื่น ถ้าเราเลวมากเท่าไหร่เราก็เพ่งเล็งความเลวของบุคคลอื่นมากเท่านั้น ถ้าเราดีมากเท่าไหร่เราก็ไม่มองเห็นความเลวของบุคคลอื่นเพราะยอมรับนับถือกฎของกรรม ที่เรายังไปแสหาความเลวของบุคคลอื่นเสียดสีเขาบ้างพูดกระทบกระเทียบเขาบ้างทำลายความสุขใจเขาบ้าง นั่นแสดงว่าเรามันเลวถึงที่สุดของความเลว คือความเลวมันไม่ได้ขังอยู่เฉพาะในใจมันไหลทางกายไหลมาทางวาจาคือมันล้นเลวจนล้น นี่ขอท่านทุกคนจงจำไว้และก็พยายามนึกไว้เสมอ อย่าไปมองดูความเลวของคนอื่นมองดูความเลวของตน ไม่ต้องไปปรับปรุงกับคนอื่นเขาปรับปรุงเราให้มันดีที่สุด นี่จิตที่มันจะดีมันดีตรงไหนก็ดีที่ตรงว่านึกถึงความตายแล้วก็มีหิริโอตตัปปะ อายความชั่วเกรงกลัวความชั่ว ความชั่วมันมีอะไรบ้าง เราก็รู้กันอยู่แล้วเราต้องเป็นผู้มีศีล ถ้าทำลายความสุขของบุคคลอื่นจะชื่อว่าเราเป็นผู้มีศีลได้ยังไง ทำลายความดีของบุคคลอื่นเราจะเป็นผู้มีศีลได้ยังไง กิจของเราที่จะทำนอกจากอธิศีลสิกขาแล้วก็ต้องเป็นอธิจิตสิกขา อธิจิตสิกขาคือทรงจิตให้อยู่ในด้านของความดี เรียกว่าฌานสมาบัติ ฌานสมาบัตินี้แปลว่านึกถึงความดีอยู่ตลอดเวลา มีพรหมวิหารสี่เป็นเครื่องประจำใจ ถ้าเราอายความชั่วเกรงกลัวผลของความชั่วก็ต้องใช้พรหมวิหารสี่เข้ามาประคับประคองอารมณ์ของจิต เมื่อพรหมวิหารสี่คือเมตตาในคนทั้งหลายและสัตว์ทั้งหมด กรุณามีความสงสารปรารถนาจะเกื้อกูลให้มีความสุข มุทุตามีจิตอ่อนโยนไม่ฉาริษยาบุคคลอื่นเมื่อเห็นคนอื่นได้ดีก็พลอยยินดีด้วย อุเบกขาวางเฉยในเมื่อกฎของกรรมและกรรมสิ่งใดสิ่งหนึ่งมันเกิดขึ้นมันสุดวิสัยที่จะพึงระงับได้ เราก็วางเฉยไม่ดิ้นรนหรือไม่ซ้ำเติมเมื่อบุคคลอื่นได้รับความทุกข์ นี่ถ้าอาการทั้งสี่อย่างมีอยู่ในใจของเราความชั่วมันเกิดขึ้นมาไม่ได้